มื้อนี้ผมป๋าทองคำก็ได้มาถ่ายรีวิวที่วัดถ้ำเจ้าหัวเนาะ พิธีทำบุญประจำปีของชาวบ้านนาอ่าง อ่างคำเนาะ มานำกัน นี่คือวัดถ้ำเจ้าหัวได้
บาดนี้ก็คือกำลัง
ได้ทำพิธีป้อนบาตรนั่นล่ะ
คันผู้เฒ่าลงยากไปยากก็ถ้าใส่นำก้นครับ ถ้าใส่นำหลัง ให้นั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานใส่ไปก่อน เริ่มจากข้างนี้ล่ะ ข้างซ้ายนี่ก่อนครับ
พิธีเริ่มแล้ว จะได้ป้อนบาตรแล้วพี่น้อง ไปวาง เฮาสิวางอันนี้ เฮาสิวางโทรศัพท์นี่ สิวางโทรศัพท์
ลุกแล้วแน่ ไปนั่งหลัง ลุก ลุกยืนหมดเลย ลุกหมดเลย ยืนเอา
ยืมกระตุก ใส่จานเอา ใส่จานเฮา
ไปยากมายากก็ใส่น้ำหลัง
ได้ยืมมันแว่นมันส่องพระสมัยไปบวชอยู่โคราชไป ได้เรียนลูกศิษย์ศิลา มีลูกศิษย์คนนั้น แว่นขายขาย มันหลายหลายสามนะ ตัวน้อยๆอะไร มันตาแต่แม่นตากลับคืนมา มันก็ อ่านรายชื่อแล้วมัน นั่น แต่บ่มีบ่ได้ใส่แว่นขยายได้ สายตากลับคืนมาได้ อ่านหนังสือเขียนหนังสือบ่ได้ อันนั้นนะ
ได้อยู่
นะ
ได้อยู่ได้คนหลาย น้อยแค่ก็ได้
เมื่อก่อนเป็นตัวที่คิดเลยเรียนหนังสืออ่านหนังสือบ่ได้ใส่แว่น เจ็ดสิบเจ็ดสิบมา แว่นเลย ที่ยางบ่ได้ใส่แว่นใส่ยาง จัดเลย เห็นแต่หลวงปู่สังวรไปเข้าไปในห้องน้อยอ่านหนังสือ หลวงปู่บ่ได้ใส่แว่นเนาะ สายตาเขา
อันนี้ก็เป็นพิธีประจำปีบ้านเฮาแหละ ป้อนบาตรทำบุญทุกปี ปีละสองเทื่อ ศาสนาพุทธของคนไทยเฮาต้องได้เฮ็ดอันนี้ทุกปีเนาะพี่น้องเนาะ คันไผบ่ป้อนครับ น้อยเพราะว่ากัน แม่คิดฮอดสิให้นำเด้ มารอ มารอรับลูก ว่าลูกสิมาป้อนบาตรหรือบ่ได้มา หมอลำเขาเว้า ได้ฮ้องได้ไห้เขาว่า ประจำปีแต่ละปีได้เปิดโลดหมอลำอันโศกๆ ว่าแม่มารับของบุญของทานแนวอยู่แนวกินนำลูกนำเต้าหรือบ่ บ่มานะ สำหรับคนที่บ่มา สำหรับคนที่มากะ เพิ่นก็ได้บุญนำ พ่อแม่ก็ได้ อันนี้ก็บ่เชื่อก็จะลบหลู่ ประเพณีบ้านเฮาก็เฮ็ดแนวนี้เนาะ เฮ็ดบุญป้อนบาตรไว้ ตอนยังเป็นคนอยู่
ก็การ
บัดตายไปแล้วก็ส่วนบุญนั่นก็สิได้เนาะ ทั้ง
เดือนเก้าครับ มันจะ
ในโลกของ
เป็นบุญ
หนึ่ง โลก โลกมิติหนึ่งเนาะพี่น้อง พวกเฮาเคยทำมา
ว่า เดือนเก้าเดือนเก้าดับเดือนสิบนี่จะเข้าแล้วพอดีเพราะว่า
นี่ก็พี่ตื้มเพิ่นเป็นพิธีกรเนาะ เทศน์
เดี๋ยวจะเอานิทานสู่ฟัง
พาพี่น้องเทศน์เนาะ พี่ตื้มบ้านนาอ่างเนาะ
เพราะว่า ทำบุญวันนี้ ใส่บาตรบุญวันนี้ ต้นเหตุมันมาแบบใด ตั้งแต่ สมัยแต่ก่อน แล้วจะที่ว่าสู่ฟัง
นี่คือพิธีกรรมประเพณี
เข้าช่วงที่หลวงปู่เพิ่นสันเข้าไปก่อน
ศาสนาพุทธ ของคนไทย บ้านเฮาเนาะ ใช่ ศาสนาพุทธเฮาเนี่ยคน โอ้ คนนับถือ ได้ศาสนาพุทธบ่ว่าประเทศใดก็ เพราะว่าพุทธมันมีแต่ใจดีเด้อพี่น้อง นี่คือการทำบุญให้กับตัวเอง ให้กับญาติพ่อแม่ญาติพี่น้อง แต่ละปี มันเป็นแนวนี้ ได้ ถ่ายให้กับ เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ ผมก็บ่เคย ถ่ายดอกแบบนี้ก็มาเฮ็ดเทื่อแรกได้เนี่ย มาถ่ายประเพณีนี่ก็ได้ ก็บ่หลายปานใดเทื่อนี้ เพราะว่าหาก่อนน่ะหลายอยู่ คือว่าแหละเนาะ เศรษฐกิจมันบ่ดี ทำบุญก็มีส่ำใดก็ทำส่ำนั้นล่ะ เพราะทำบุญก่อน ที่เรายังเป็นชีวิตมีชีวิตอยู่ เพราะล่วงลับจากโลกก็มีแต่บุญกับบาปนำหลังไปนำเนาะพี่น้อง สิฮั่งสิมีอะไรก็ ถ้าไปจากโลกนี้แล้วก็เอาหยังไปนำบ่ได้ เหลือแต่ความหลังให้พี่น้องได้ จื่อจำว่า โอ้ หมอนั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทำบุญ เคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้เนาะ คือสิได้ปิดคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชม เอฟ ซี